เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะเนื่องจาก ปีใหม่นี่เป็นช่วงที่ว่า ไม่ค่อยจะว่างเลย ไปเที่ยวบ้าง <laughs> ทำงานบ้างนะปนๆกัน สำหรับใครที่หยุดปีใหม่ก็ ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้หยุดเราก็ต้องทำงานกันต่อไป คิดซะว่าทำงานปีใหม่อ่ะคิดว่าไม่ไปเที่ยวอยู่บ้านปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะ วันนี้มีกาชาใหม่นะนั่นก็คือกาชาปีใหม่เลยเป็นกาชานิยาย Safwy น่าจะชุดที่5หรือเปล่าเฮ้ยวันนี้มีกาชาฟรีด้วยนะเนี่ย step แรกฟรีครับมีอยู่7 step โอ้โหมีอยู่7 step เองเหรอ แบบนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะเนี่ย สำหรับคนที่คิดว่าจะเปิดนอก rate อ่ะเพราะว่ามันอันตรายสุดๆเลย อันตรายมากๆด้วยครับ รอแบบ ตู้ถัดไปมาอย่างเงี้ยมันจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเปิดหลุดไป step ที่8 step ที่9เนี่ยโอกาสออกนี่มันค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเลยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันตู้นี้ หน้าตู้ก็คือโทชิโร่ครับโทเซนแล้วก็คุมามุระแดง มาวันที่31เดือน12ถึงวันที่12เดือน1บ่าย2โมง3ตัวหน้าตู้ยังไงก็แรงแน่ๆครับตัวใหม่ดีไม่ดียังไงคือตัวใหม่ยังไงก็ต้องดีฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวในตู้กันก่อน แป๊บนึงนะ ขอดู rate หน่อย rate ปกติครับ rate เป็นกาชา rate ปกติ step แรกฟรีแต่ว่า rate น้อยหน่อย โอเค ตัวร่วมตู้นะครับก็จะมีซุยฟงแดงซุยฟงแดงตัวนี้สาย ATK ครับ ลิงก์ความเสียหาย บวกความเสียหาย 20% ไม่ติดไฟครับมี barrier บวก5มีท่าเสริมพลังแล้วก็เป็นตัวที่เล่นได้ดีพอสมควรเลยออกมาใหม่อยู่ อาจจะ ไม่ใหม่มากเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้ตึงอยู่เล่นได้ดีอยู่สำหรับสาย ATK ปกติ โยริจิสีม่วงครับ ตัวนี้แรงครับทะลุกาด การบล็อกของสีแดงสะท้อนกลับและฟื้นฟูครับ แรงดันวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติสำหรับโยริจิตัวนี้นะฮะเป็นสาย SP อยู่ในอันดับต้นๆของสีม่วงด้วยครับ ต่อไปเป็น ชูฮอนฟ้าตัวนี้ชูฮอนหรือคูฮอนน่าจะคูฮอน ไม่ติดพิษครับยืดเวลา ถ้าลดความสามารถ ลดค่าป้องกันการเล่นก็ไม่ได้ดูดีโดดเด่นอะไรมากมายแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่เก่าจะเล่นไม่ได้ ต่อไปเป็น ตัวนี้ครับตัวที่สู้กับอิชิดะ ในภาคบุโกเอโกมโดตัวนี้น่าจะชื่อจิรุจิ ตัวนี้ไม่ติดพิษครับเป็นตัวละครสีม่วงติดสถานะได้ง่ายขึ้นแรงขึ้น 40% เมื่อศัตรูติดแผลฉกรรจ์ ตีใกล้ ก็พอเล่นได้นะเพราะว่าตัวพวกนี้ไม่ได้เก่ามากเลยทั้งหมดในตู้เนี่ยไม่ได้เก่าอะไรมากมายเลย ที่โดดเด่นจริงๆคือ5ตัวแรกครับ แล้วก็ฮิโคเนะกับชูเฮ กิมจอก็ใช้ได้นะ ตัวที่เหลือผมว่ามันแบบพื้นๆปกติไม่ได้แรงไม่ได้อะไร ต่อไปเป็น ดอนโดนี่ ตัวนี้เป็นสาย ATK หรือว่าตีปกติ ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 20% ครับไม่ติดช็อต ทีม บวกความเสียหายปกติอรันคาสีแดงครับ หอคอยอรันคาสังหารหัวหน้าหน่วยมีลงแน่นอนครับอันนี้ แล้วก็ตีปกติกว้างตีกว้างกว่าปกติ ปกติ จะตีแคบแต่ว่าตัวนี้จะมีตัวที่ว่าเพิ่มความกว้างของสายตีปกติมันจะเลยตีกว้างขึ้นมาหน่อย ต่อไปเป็นฮิโคเนะแดง ตัวนี้ออกมาใหม่ๆค่อนข้างแรงแล้วก็ดีมากเลยแต่ว่ามันผ่านมานานแล้วตัวละคร สีเขียวติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะตีกว้างครับหอคอย มีแน่นอนครับ เป็นตัวที่เคยแรงตัวหนึ่งและยังพอเล่นได้อยู่ในตอนนี้สาย SP ต่อไปเป็นชูเฮตัวนี้ยังมีคนนิยมเล่นกันเยอะอยู่เล่นง่ายแล้วก็เก่งอยู่คล่องตัว ตัวนี้ บล็อกการโจมตีสีแดง 100% ครับ สาย SP สำหรับชูเฮเป็นชูเฮบังไคที่เราจะพบเห็นได้ในนี้เท่านั้นนะ แต่เป็นภาคนิยายด้วยไม่ได้มาจากภาคหลักนะฮะสำหรับชูเฮบังไคตัวนี้ น่าจะมาจากนิยายเรื่องอะไรเรื่อง โทคินาดะ ต่อไปเป็นลูปี้ส้มฮะตัวนี้ อารันคาเอสปาดาสังหารไร้สังกัด เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่ามันหายากอยู่ในหอคอยสำหรับอารันคาเอสปาดาสังหารไร้สังกัด ไม่ติดแข็งครับลงหอคอยแน่ๆแน่นอนสาย SP เล่นพอได้ครับดูดีอยู่แต่ก็ไม่ได้แย่จนถึงแบบเล่นได้แล้วก็ไม่ได้ดีจนแบบดีเลิศอะไรประมาณนั้นนะ มันแค่แบบพอได้ ต่อไปก็เป็นเกมจอม่วงครับตัวนี้ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 20% มีตีมดดินครับ มียกเลิกกราดสาย ATK ครับ เหมือนจะมี super armor ด้วยเหมือนเคยเห็นใครจะเอาไปลง PVP นะ ไม่รู้ไม่มั่นใจว่าเอาไปลงได้ไหมนะแต่ว่าตัวที่ลงได้ก็มีอยู่นั่นก็คือน้องหมาแล้วก็ตัวไอ้นี่ตัวนี้ดอนโดนี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดู3ตัวหน้าตู้กันครับ3ตัวหน้าตู้ก็ได้แก่โทชิโร่เขียวครับตัวนี้ โจมตีใกล้การโจมตีทั้งหมดติดแข็งมีเกจเอฟเฟกต์ด้วย สาย SP ครับ SP สูงถึง868คือค่อนข้างสูงนะเนี่ย868คือสูงมากเลยนะสูงสุดๆสูงโดดๆเลย สองผู้สังหาร ขอดูสังกัดหน่อยยมทูตหัวหน่วย สังหารยมทูตและ ผู้สังหารหน่วยศูนย์ เอ๊ะทำไมถึงหน่วยศูนย์วะแต่ว่าอันนี้เอาไปลงหอคอยได้ค่อนข้างโอเคเลย ไม้ตายติดแข็งครับ ลิงลดคุณไทม์ท่าโจมตีแรง 12% ขั้นสูงสุด เกตเอฟเฟกครับ เมื่อเปิดใช้เกตเอฟเฟกความแรงจะแรงขึ้น 100% ลดความเสียหายที่ได้รับ 50% passive ครับ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก2ปึ๊บป๊าปึ๊บป๊าแบบนี้สังเวียนแน่นอน ใช่ครับ ต่อไป เมื่อเลือดเต็มความแรง skill บวก 40% ครับเฉพาะเมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 20 นอกจากความแรง skill จะบวก 40 แล้วยังมีพลังกายเต็มบวกอีก 20 คือ นี่ 60% แล้วนะ มี ability ของตัวเองอีก 40 โอ้กลายเป็น 100% เลย ถ้าเขาแบบแข็งแกร่งที่สุดนะเมื่อเลือดเต็มนะ ขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20 ครับ ability เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 40 ฮิตแรงบวก 1 เพิ่มฮิตไม่ตายบวก 1 ครับเวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาทีโจมตีทะลุกาด การบล็อกถ้าโจมตีสีแดงหรือว่าไม่สนกฎของสีแดงครับ ที่บอกว่าโจมตีสีแดงไม่ได้ผลอันนี้สามารถโจมตีได้ครับ แชร์การกันสถานะครับ พลังกดวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติแชร์การกันสถานะผมขออนุญาตย้ำอีกทีนะ เป็นอันที่เราต้องไปยืนในบ่อพิษบ่อไฟบ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสถานะ เราถึงจะแชร์ให้เพื่อนได้แต่ถ้าเราไปเพียวๆหลบบ่อไปมาเงี้ยมันก็เพื่อนจะไม่กันนะเพื่อนเราก็จะโดนสถานะไปด้วยฮะ ต่อไปเป็น gauge effect เมื่อกดใช้ gauge effect นะทั้งสองอันนี้อันนี้จะ heal เลือด 30% ส่วนอันนี้จะ ลด cool time skill 30% ทันที 2 อันนี้ฮะถือว่าดี ต่อไปเป็นสังเวียนครับเลเวล1 2 5 10 ครับ ค่า status ทั้งหมดบวก10 ได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มบวก2ฮิตแรงบวก1จำนวนครั้งการใช้ท่าไม้ตายบวก1รวมๆแล้วตัวนี้ค่อนข้างแรง ถ้าเลือดเต็มคือแรง ถ้าศัตรูติดสถานะคือแรง มีเกจเอฟเฟกต์อีกแรง ฮิตแรงบวก1ศัตรูติดสถานะอีก 80 เกจเอฟเฟกต์อีก 100 280 แล้วนะเรายังจะ ability เลือดเต็มอีก 300อ่ะ300 นิดๆเลยฮะสำหรับ โทชิโร่ตัวนี้นะ รวมๆแล้วตัวนี้ทำมาสังเวียนแล้วก็แรงโคตรๆเอาไว้แบกนะฮะ น่าจะเป็น meta ของสีเขียวเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันที่โทเซนครับ ครับต่อไปเป็นโทเซนคานาเมะนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวตีไกล สีม่วง นะสาย SP สูงมากครับ 864 เลย ไม้ตายติดลุกกินครับ ผู้สังหารไร้สังกัด อันนี้คือโคตรดี หลังๆรู้สึกไร้สังกัดจะเยอะนะ สังหารไร้สังกัดอะตอนแรกๆจะมีน้อยพอสมควร คุณลักษณะโซครับ ลด คุณทำท่าโจมตีแรง 12% passive ไม่ติดแข็ง ลบฉุกเฉินบวก1ขอบเขต แรง 20 ability ครับ ความเสียหายปกติ 20 ฮิตแรงบวก2 โอ้โห แรงนะเนี่ย ฮิตแรงบวก2เลย ความเสียหายถ้าไม่ตาย 40 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วินาที <coughs> แป๊บหนึ่งครับ โอ้โทเซนติดลูกกินครับ ลูกกิน2วิถือว่าดีฮะ ถ้า5วินี่เกินไปฮะ 5วิลูกกินยังไม่เคยเห็นนะ เอ้ยเออปู เอ้ยไม่ใช่ปูอะไรวะ ยูฮาบักไง ยูฮาบัก ลูกกินรู้สึกจะ5วินะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วย ability อันนี้ก็คือโจมตีทะลุกาศและมุดดินครับสำหรับอันนี้ นี่วงอยู่ แล้วก็เป็นตัว drop หยาดน้ำ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่ สีส้ม อันนี้คือดีครับ เพราะว่าครบเครื่องเลย ครบเครื่องจริงๆ ลงตัวเดียวลงด่านไหนก็ได้เลย ประมาณนั้น ต่อไปเป็นทีมปาร์ตี้ฮะ อันนี้ ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วง จะเพิ่มความแรง skill 20% 20% และอีกอันหนึ่งทีมปาร์ตี้เหมือนกัน สีม่วงเพิ่มความเร็ว 30% อันนี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆ มันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น แต่ทำให้เราคล่องตัวขึ้น แล้วถ้าใครแบบ มีความคิดว่า เอ้ย มันแรงอยู่แล้ว เราใส่ของเพิ่มความเร็วสัก 2-3 อันเล่นให้มันสนุกสนุก ผมว่ามันก็ตลกดีนะ มันก็จะสนุกดี ใส่ของที่มันเพิ่งแจกอ่ะ ไร้สังกัดอ่ะ อันนั้นอ่ะ มันจะเพิ่มความเร็วอยู่ แล้วก็มีของที่ว่าเพิ่มความเร็วอีกอันนึงอ่ะ อันนั้นอ่ะ ที่เป็นรูปไม้เท้าอะฮะ นั่นแหละฮะ ผมว่ามันต้องวิ่งแบบจรวดแน่เลยสำหรับตัวนี้นะ มีแค่นี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวมีประโยชน์อย่างหนึ่งคล่องแคล่ว รุนแรง ไม่ติดแข็งด้วย ถือว่าดี แล้วก็มี ดอกน้ำหอมเล็กใหญ่แล้วก็หยาดน้ำด้วย แบกทีมสีม่วงนี่อีกต่างหาก อันนี้คือครบเครื่องครับสำหรับโทเซน ตัวนี้ ต่อไปเป็น โคมามุระซาจินหรือว่าน้องหมา ตัวนี้คือ ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันเป็นตัว PVP โจมตีสีแดง หรือว่าโจมตีใกล้นั่นเอง ATK สูงถึง 811 เลย ถือว่าสูงมากครับ critical ก็สูง ป้องกันสูง ผู้สังหารไร้สังกัดและมนุษย์ครับ อันนี้คือดีครับ ไร้สังกัดก็ยูฮบักไง มนุษย์ก็ ซึกิชิมะ แชท ไม้ตาย ติดสถานะแผลฉกรรจ์และช็อตฮะ ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 20% passive ครับ ไม่ติดช็อตและลุกกิน 100% ช็อตและลุกกินนี่คือคุณ คือพลังของยูฮบักเลยนะ ช็อตไม่ติดถือว่าดีครับยืนนานๆ ลุกกินไม่ติดถือว่าดีฮะ และเหมือน ตัวเขาจะ การโจมตีจะติดช็อตและลุกกินด้วยนะ ใช่ครับ การโจมตีทั้งหมดจะติดช็อตและลุกกินของตัวน้องหมาตัวนี้นะฮะ ability ครับ ความเสียหายปกติ 20 ฮิตปกติบวก 2 ถือว่าแรงครับตัวนี้แรงมาก เวลาติดสถานะผิดปกติผมขออนุญาตบอกก่อนนะ สำหรับตัวตีธรรมดาครับ มีฮิตบวก 1 อันนี้ก็คือแรงแล้วนะ แรงมากๆแล้ว แล้วนี่เป็นฮิตบวก 2 อันนี้คือแรงจริง ยอมรับ super armor ครับ ของดี ยกเลิกการศัตรู สามารถเล่น PVE ได้ เฉพาะต่อสู้ ทะลวงสถานะไร้เทียมทานครับ แล้วก็เฉพาะต่อสู้บล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายเมื่อปรับศัตรูได้บล็อกตายเกิดครับ เมื่อศัตรูมีตายเกิด เราตีเขาตายเขาจะไม่เกิดครับ อันนี้คือเจ๋ง เมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดจะถึกขึ้น 50% อันนี้เป็น ability ใหม่ที่โคตรจะดีครับ 10 วิแรกเราจะมี ฮิตเพิ่มอีก1ฮะ ใน 10 วิแรกหลัง 10 วิไปแล้ว เราก็ยังมีฮิตอยู่บวก 2 นะ แถมยังมีความเสียหายปกติอีก 20 ด้วย โอ้โห อันนี้คือ ของดี โอ้โห 10 วิแรกเรามีฮิตถึงบวก 3 อ่ะ แล้วบวกอีก 20 อ่ะ 320 อ่ะ ถ้าคิดกันแบบนี้นะ คือน้องหมาตัวนี้แรงจริง ถ้าผมไม่ได้น้องหมามาเนี่ย จากแรงรองหัวหน้า ผมว่า แรงผมน่าจะตกแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นผมต้องเอาน้องหมามาเพื่อเปลี่ยนตัว PVP ใหม่ ก็ถือว่าดีฮะ สำหรับ 3 ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดู การเล่นกันดีกว่า ทดลองเล่นกันเลย โทชิโร่ตัวแรก โทชิโร่ การเล่นเป็นยังไงโอเคไหมดูดีไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตีปกติปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ท่าสองคือค่อนข้างกว้างครับได้ทั้งหน้าและหลังท่าหนึ่ง ปาน้ำแข็งไปไกลท่าสามคือ ทั่วแมป ไม้ตาย น้ำแข็งเป็นสีแดงฮะ โอ้โหไม้ตายคือรุนแรงจริง ไม้ตายคือรุนแรงจริงฮะ ท่าหนึ่งใกล้การโจมตี การโจมตีชะงักตอนท่าสุดท้าย แต่ไม่เป็นไรนี่คือถือว่าดีดีสุดๆ การโจมตีธรรมดาไม่ได้คล่องอะไรมากมายแต่อันนี้มันไม่ใช่สายโจมตีไงมันสาย SP ไง ปั๊บ ปั๊บ ผมว่าดีนะดีมากด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโทเซนครับ พูดถึงตัวที่อยากได้นะผมอยากได้โทเซน และโคมามุระฮะ อยากได้มากๆเลยสำหรับ2ตัวนี้นะ โทชิโร่ก็อยากได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกได้แค่ตัวเดียวนะผมขอเลือกโคมามุระ โอเคตัวนี้ตัวคุณประโยชน์ครับแถมความแรงมาให้อีกต่างหาก ไม่มีไม่ได้แล้ว ตีปกติตีไก่ โหท่าหนึ่งชัดและสวย โอ้ถ้าสองมีวอลเทคครับนั่นก็คือติดตาม ถ้าสามกว้างฮะ
もう安寧のうちに生きる必要はない。
ไม้ตาย
私はただ復讐のためだけにこの力を使う。
แต่งซะออกเหมือนหญิงเลยนะสำห
もう安寧のうちに、もう
รับตัวเนี้ย ลุกกิน ลุกกินเป็นสถานะที่ดีมากๆสถานะหนึ่งนะเพราะมันดูดเลือด เลือดศัตรูลดลงและเลือดเราเพิ่มขึ้นนะฮะสำหรับลุกกิน เหมาะเลยอ่ะเหมาะสำหรับใส่ลิงก์หรือ ability เมื่อพลังกายเต็มมากๆครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวไปดูคุมามุระฮะ แน่นอนครับเป็นสายที่ปกติปั๊บปึ๊บปึ๊บ แผลชะกันและ ไฟฟ้าช็อต โอ้โหแถมยังมีแบบรอบตัวด้วยฮะอันนี้คือดี ดีสุดๆเลย ดีสุดๆเลยสำหรับในโหมดPVP นะ skill ดีๆในโหมด PVE ก็คือ Vortex เนี่ยฮะ skill ดีๆสำหรับ PVP ก็เหมือนกับ Vortex เนี่ยเรียกอะไรสักอย่างเนี่ย ที่มันจะแบบ วนๆอยู่รอบตัวเราอ่ะนั่นแหละ ทำให้ตายครับ เอ้ย ไม่ได้บังใครอ่ะแต่เหมือนเป็นแบบตัวเองขยายใหญ่ขึ้นอ่ะแต่ไม่ได้เรียกบังไคออกมา ปกติบังไคของเขาคือมันจะมียักษ์ออกมาต่อสู้นะแต่อันนี้คือแบบตัวเองขยายใหญ่ขึ้นนะประมาณนั้นนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอดูใหม่ โอ้โหมัน ทั้งแผลชะกันและช็อตครับ มันติดพร้อมกันได้เลยอ่ะ เห็นไหมฮะ ติดช็อตและแผลชะกันพร้อมกันเลยครับ ดีนะเนี่ยคมพละอันนี้คือโคตรดีนะเนี่ยผมว่าดีมากครับ เจ๋งเลย แนะนำให้เปิดนะ แต่ เราควรเปิดหมดไหมอันนี้ ต้องดูกันอีกทีเพราะว่ามันมีแค่7 step อะถ้าเกิด มันหลุด7 step ไปแล้วผมว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยง และอันตรายอยู่ ปึ๊บเรารอแบบ ตู้ถัดไปอะไรประมาณนี้ดีกว่าไหม มันจะมีหรือเปล่านะ27ลัง นี่ก็ไม่ใช่ นั่นแหละครับแต่ถ้าใครอยากเปิดก็เปิดเลยเต็มที่ นะ อันนี้ผมเริ่มหวั่นๆแล้วเพราะว่ามันมีแค่7 step ด้วยไง ปกติ 5,000 เมตรเนี่ยผมว่าเปิดได้ประมาณ26เอ้ย25 step นะ แต่อันนี้มันมีแบบแค่7 step อะการเปิด step ที่8ขึ้นไปคือความเสี่ยงสูงนะฮะ ถ้าดวงดีจริงใน7 step เราได้ตลอดอะเราจะเปิด8 step ขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็ดี แต่ถ้าสมมุติว่าดวงเราอัปรีสุดๆการเปิด step ที่8ขึ้นไปนี่เป็นอะไรที่ รันทดสุดๆนะ เป็นตัวที่ดีมากครับควรเปิด แต่ถ้าต้องวัดดวงกันต้องเสี่ยงกันไม่อยากเสี่ยงก็รอต่อไปดีกว่าฮะ วันข้างหน้ามันจะกลับมาอีกแน่นอน โอเคครับยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ